คือตอนนี้อาตมาคิดว่ามันเป็นคล้ายๆว่า เป็นของใหม่ที่ยังไม่มี กฎระเบียบอะไรที่เป็น สิ่งที่ยอมรับกันโดยทั่วไปกฎระเบียบนี่ไม่ใช่กฎระเบียบที่ ที่ผู้บริหารหรือแอดมินของ Facebook กำหนดนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ถือเป็น ถือเป็นมารยาทร่วมกันของสังคม นะอาตมาคิดว่ามันต้องให้เวลา ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็คงจะมีการ พัฒนากฎเกณฑ์ขึ้นมาที่จะให้ ทุกฝ่ายปฏิบัติร่วมกันจนกระทั่งจนกระทั่งกลายเป็นวัฒนธรรมหรือมารยาท คือพวกที่สุดโต่งเนี่ยมักจะมีไม่มากแต่ว่าจะใช้ถ้อยคำก้าวร้าวจนกระทั่งคนไม่อยากตอแย ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าอาตมาก็พบว่าบางบางบางกรณีเนี่ย มันมีคนที่มีเหตุมีผลเนี่ย เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เข้าไปเข้าไปพูดเข้าไปชี้แจง หลายๆคนเนี่ย พวกที่สุดโต่งเนี่ย ที่ไม่มีเหตุมีผลใช้อารมณ์เนี่ยก็จะ สู้ไม่ไหวในแง่เหตุผลนะก็ก็เบื่อไปเอง ปัญหาคือว่าคนที่ คนที่ใช้เหตุใช้ผลเนี่ยไม่ค่อยอยากจะตอแยกับพวกสุดโต่งก็เลยปล่อยให้พวกนี้เนี่ยครอง ครองพื้นที่ในในเว็บไซต์ใน Facebook เราพบว่า ยิ่ง ไอ ที มันก้าวหน้าเนี่ยคนสุดโต่งเนี่ยยิ่งมีเยอะเพราะพวกนี้เนี่ย เขาจะสนใจ ข่าวอ่านข่าวแต่เฉพาะที่ ถูกใจเขา เขาจะไม่สนใจข่าวที่ ไม่ถูกใจเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมันก็จะอยู่อยู่ในแวดวงเดียวกันก็จะคิดแบบคับแคบมากขึ้น
ตัวสื่อเองเข้ามาใช้สื่อประเภทใหม่นี้ก็คือ สื่อ หลายๆสื่อก็ใช้ไปตามจริตที่ตัวเองเชื่อ แล้วก็บางทีก็มีความรับผิดชอบในระดับหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นมันเป็นรูปแบบใหม่นะคะ ในส่วนของประชาชนที่มาใช้ใช้เองเนี่ยเขาก็ต้องจริงๆแล้วเขาต้องมีความสร้างสรรค์อยู่เหมือนกันเราจะเที่ยวมาบอกไม่ได้ว่า เฮ้ยเราเป็นคนรุ่นใหม่เรารับสื่อที่หลากหลายมีสื่อกระแสหลักมีทีวีมีอินเทอร์เน็ตแต่ในขณะเดียวกันวิธีการรับสื่อของคุณน่ะมันแสดงออกมาในแง่ที่ว่าคุณรับสื่ออย่างอนุรักษ์นิยม คุณไม่ได้คุณไม่ได้รับสื่อใหม่อย่างเสรีนิยมตรงนี้เนี่ยคือปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในส่วนของความรับผิดชอบต่อการใช้สื่อเองเนี่ยนะคะก็คือว่าหนึ่งคุณต้องต้องสื่อ หมายถึงตัวผู้ใช้นะคะก็ต้องรับผิดชอบในการที่คุณจะเขียนอะไรต่างๆนานาว่าข้อมูลที่คุณเอาไปคุณต้องบอกได้นะว่านี่เป็นข้อเท็จจริงหรือว่ามันเป็นความคิดเห็นของคุณ นะคะเพื่อที่จะให้คนที่เขาอ่านเนี่ยเขารู้ว่าเขาควรจะเชื่อในระดับไหนต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกคำพูดที่ไปเกี่ยวพันกับคนอื่นคุณต้องคิดเสมอว่ามันเป็นความผิดตามกฎหมายหรือเปล่าเรากำลังเกินขอบเกินกรอบหรือเปล่า นะคะอย่างไรก็ตามการเรียกร้องความความรับผิดชอบตรงนี้เนี่ยเราเรียกจากประชาชนผู้ใช้อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องเรียกร้องจากสื่อด้วยเราต้องเรียกร้องจากรัฐด้วย ภาคสื่อเองต้องคิดว่าคุณไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพในการนำเสนอข่าวอย่างเดียวแต่คุณต้องมีความรับผิดชอบในเนื้อหาที่คุณลงไปด้วยเพราะคุณต้องรู้ว่าคุณมีอิทธิพลต่อคนที่รับสื่อ นะคะอันนั้นคือสิ่งที่สื่อต้องรับผิดชอบอีกอันนึง เรียกร้องจากรัฐ รัฐเนี่ย คุณอาจจะอ้างได้ว่าคุณใช้อำนาจหน้าที่ในการปิดมีการยั่วยุปลุกปั่นอะไรก็ตามแต่แต่วิธีการใช้อำนาจของคุณหนึ่งคุณต้องตรวจสอบได้คุณต้องอธิบายได้ว่าคุณปิดเขาเนี่ยด้วยเนื้อหาอะไร แล้วก็คุณต้องใช้กฎหมายใช้อำนาจอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน
ท่านผู้ชมคะแท้ที่จริงแล้ววันนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะบอกว่าคนยังไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตกันมากมายทั่วประเทศ แต่จริงๆสังคมออนไลน์ก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมาก แล้วก็เป็นอิทธิพลสำคัญข้อหนึ่งในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและการถกเถียง ขณะนี้ดูเหมือนว่ารัฐเองบทบาทของรัฐเนี่ยได้ก้าวเข้ามาเพื่อจะพยายามที่จะดูแลกำกับควบคุมกระบวนการนำเสนออย่างนี้ แล้วก็มีข่าวออกมาของการปิดเว็บจำนวนมาก คราวนี้ในฐานะที่ประชาไทเองนะคะ ได้รับผลกระทบตรงนี้อย่างชัดเจน
ค่ะ
คิดว่าบทบาทของรัฐเนี่ยควรจะมองสังคมออนไลน์ตรงนี้อย่างไรดี ควรจะมีบทบาทแค่ไหน
คือลำดับแรกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะรัฐไทยนะคะ คิดว่าเป็นรัฐในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยกำลังมองพื้นที่บนอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ซึ่ง ถ้าเรียกก็คือต้องเรียกว่าเป็นพื้นที่ใหม่ หรือบางคนเขาใช้คำว่าเป็น new territory
ค่ะ
ซึ่งซึ่งยังไม่มีใครเป็นผู้ผูกขาดอำนาจในการจัดการดูแล
อืม ค่ะ
แล้วก็รัฐในหลายประเทศก็จะคิดในทำนองเดียวกันว่า เราต้องกำกับดูแลพื้นที่เหล่านั้น ซึ่งมันขัดกับธรรมชาติของพื้นที่แบบอินเทอร์เน็ต เพราะว่าการเติบโตของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นสังคมที่เปิด
ค่ะ
แล้วมันเป็นโครงข่าย แล้วมันเป็นเครือข่ายที่จุดเล็กๆย่อยๆของแต่ละส่วนเนี่ยทำให้มันกลายเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้อมูลข่าวสารปัญญาและอารมณ์นะคะดังนั้นรัฐเนี่ยถ้ารัฐเริ่มต้นจากการคิดว่าจะต้องเข้ามาควบคุมและกำกับพื้นที่นี้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
รัฐเองจะมีปัญหากับการที่จะต้องกลายมาเป็นคู่ตรงข้ามกับประชาชน
คราวนี้ยิ่งของพันทิปนะคะนี่เลยสงสัยกลับมาว่าแล้วพันทิปเองบอกว่าอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ใครจะนำเสนอข้อมูลเข้ามาแล้วตัวเองก็ยังรู้สึกว่าที่ต้องปิดไปเนี่ยเพราะไม่สามารถที่จะดูแลจัดการไหวอย่างนี้ไม่คาดหวังบทบาทรัฐไหมคะที่จะเข้ามาช่วย
เออคือคือเอ่อณถ้าถามผมนะตอนนี้เลยเนี่ยผมยังยังตัดสินใจไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่ารัฐเนี่ยควรจะเข้ามามีบทบาทระดับไหนยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่แต่ก็โดยโดยกรอบกว้างๆเนี่ยคือผมคิดว่าคือถ้าสมมุติว่าเราจะตอบวันนี้ว่ารัฐไม่ควรจะมายุ่งกับสื่ออินเทอร์เน็ตผมว่าก็เป็นคำตอบที่แข็งเกินไป
อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับขณะที่ในทางกลับกันเราบอกว่ารัฐเนี่ยจะต้องมาดูแลผมว่ามันก็ไม่ใช่
ค่ะ อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันจะผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทำให้ในหลายๆประเทศเนี่ยเขาพยายามจะสร้างกลไกที่มีสมาคม
ค่ะ
อืม
ของผู้ที่ทำงานด้านสื่อลักษณะนี้เนี่ยเพื่อจะให้มาทำเรื่องของดูแลกันเอง
ดูแลกันเอง อ๋อ
นะครับเพราะว่ากลไกของการ
อืม
ค่ะ
ดูแลกันเองเนี่ยมันทำให้การขีดเส้นที่เป็นเส้นตรงเนี่ยมันหายไปมันจะเป็นเส้นที่แบบมีความ flexible ตามสถานการณ์อะไรต่างๆ
ค่ะ
คือในฐานะที่ทำงานเครือข่ายนะคะ
ค่ะ
ก็คือคิดว่า ตอนนี้เรากำลังมุ่งเป้าไปที่ที่บทบาทรัฐที่จะมาควบคุมเราเยอะไป
อืม ค่ะ
ทีนี้ลองย้อนกลับมาว่าพวกเราอะในฐานะที่เป็น webmaster หรือเป็นผู้ดูแล
ค่ะ ค่ะ อืม
Facebook หรืออะไรต่างๆของตัวเอง Twitter คนที่ทำหน้าที่ตรงนี้
ค่ะ
เครือข่ายเห็นว่านะคะ คนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ต้องมีความรับผิดชอบด้วย
อืม
ในในสิทธิเสรีภาพที่มัน
ค่ะ
เราหวังทุกคนทุกฝ่ายต้องการเสรีภาพ
อือฮึ
แต่ว่าในเสรีภาพนั้นน่ะมันก็มีการละเมิด ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นด้วยในระหว่างความขัดแย้งที่เกิดขึ้นซึ่งอันนี้เราต้องยอมรับความจริงว่ามี
ค่ะ อือฮึ
มีนะคะซึ่งตรงนี้ทำให้เราเนี่ยต้องมองย้อนกลับมาที่คนทำงานที่ดูแลด้วยก็เหมือนอย่างพันทิพย์ว่า ไม่ไหวแล้วจนต้องปิดไปนี่ใช่ไหมคะเพราะนี่คือความรับผิดชอบนี่แสดงถึงความรับผิดชอบอย่างเครือข่ายก็เหมือนกันนะคะ
อือฮึ
อย่าง Facebook อนุญาตให้มีการคอมเมนต์ได้มีการถก discuss ถกเถียงกันอย่างสร้างสรรค์ได้แต่ถ้าดูถูกความเป็นมนุษย์ของกันและกันเราถือว่าเราไม่อนุญาตแล้วก็เราจะต้อง delete ออกแต่ว่าไม่ได้ delete ความเป็นสมาชิกนะคะเพราะเราถือว่าการคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่นะคะในสังคมประชาธิปไตยเราจะต้องมีวุฒิภาวะด้วยมันจะนำไปสู่เสรีภาพอย่างอย่างแท้จริงเราต้องมีวุฒิภาวะ
อือฮึ ค่ะ สามจังหวัดน่าจะเกี่ยวข้องกับบทบาทรัฐมากกว่าเพื่อนนะคะ
ที่จริงในสามจังหวัดที่ผ่านมาเท่าที่ผมได้
ค่ะ
ศึกษามามีเว็บไซต์ จำนวนที่เกิดขึ้นนะฮะ มากมาย
ถูกปิดเยอะไหม
เท่าที่ผ่านมาเนี่ย ของเว็บไซต์ภาคใต้เนี่ยยังฮะ
อืม
ผมเชื่อว่าเช่นของกลุ่มบุงารายาเอง
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็ยังยังคงสามารถที่จะอยู่ได้ ปัญหาก็คือว่าทางภาคใต้เนี่ย มันยังไม่เข้าไปถึง เหมือนกับที่เกิดขึ้นในในส่วนกลางนะฮะเพราะว่า หนึ่งเรื่องที่ที่การนำเสนอเหล่านี้นี่มันยังไม่ได้ไปกระทบกับความมั่นคง
ค่ะ
ความมั่นคงมากนักนะฮะเช่นสำนักข่าวอามาเองเราก็
อืม
รู้ว่าการที่เราจะนำเสนอข่าวสารหรือนำเสนอบทความชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ย ให้ขึ้นในเว็บไซต์ได้เนี่ยเราก็ต้องมีการกลั่นกรองก่อนแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า เราจะต้อง ยืนหยัดบนความถูกต้องนะฮะมีข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วก็ต้อง
อืม ค่ะ
ไม่ไปละเมิด
อืม
สิทธิ ใครก็แล้วแต่ที่ทำ เข้าไปละเมิดสิทธิ ของผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐหรือฝ่ายกระบวนการ
อืม
เราก็จะต้อง ประณามเราก็จะต้องเขียนบทความให้เขารู้ว่า นี่คือสิ่งที่คุณกำลังทำเหล่านี้คือเป็นการละเมิดนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การที่เราอยู่ตรงตรง balance ตรงที่มันสมดุลกันตรงนี้ทำให้
ค่ะ
เราอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็ยังยังไม่มีการส่งสัญญาว่าเฮ้ยอามาระวังหน่อยนะกำลังจะถูกปิดนะอะไรยังไม่มีครับ